สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 9 นะครับเนาะเดือน 9 2568 นะครับพี่ๆก็ถือว่าเป็นวันดีเดือนดีนะครับพี่ๆเนาะสำหรับเดือนวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานวันจันทร์นะครับพี่ๆก็ท่านใดที่ติดตามเนาะยินดีด้วยนะครับแตก 3 ตัวนะครับแล้วก็เด่นมาคู่กันเลยนะครับพี่ๆเช้านี้ผมให้4กับ5เนาะผลที่ออก054กับ054กับ79เนาะของเรานี่ครับมาคู่กันเลย4กับ5นะครับเข้าไปเต็มๆเนาะแล้วก็แตก3ตัวนะครับ อันนี้540 054นะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม รอบบ่ายให้6กับ8ผลที่ออก38106ใครรูดที่8เข้าไปที่81ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่6006เน้นๆนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับพี่ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะปังๆนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่9เดือน9นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ เช้าผมให้ไปที่1กับ2นะครับพี่ สายรูดให้ไปที่เลข2 20 25 29 10 12 19นะครับ3ตัวให้ไปที่1 2 0วันนี้ในรอบเช้านะครับพี่ๆ นะครับ ส่วน ในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่ายเนี่ยผมให้ไปที่เลข2กับเลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 70 71 78 20 21 28นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆให้ไปที่270นะครับ นะครับผมตามนี้นะครับพี่ๆ บางช่วงเนาะบางช่วงบางจังหวะอาจจะพูดผิดพูดถูกหรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าบางทีทำคลิปไปเนี่ย ง่วงนะครับพี่เนาะเผลอง่วงนะครับบางทีก็ละเมอไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมทำคลิปใน รอบดึกตอนกลางคืนนะครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ